มา
มาเร็วต่อแถวเร็ว
ต่อแถวมา ไปบ้าน
ไม่ได้เองได้แล้วล่ะ
ไม่เอาอีกคลิปนึงเหรอ
ไม่ต้องแล้ว
พอ
อ่ะพี่แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมเวลานั่นก็เดี๋ยวผมนั่นก็ค่อยเอาอีกก็ได้ เชื่อผมดิเวลาเรามีน้อย เดี๋ยวมันดึก
นี่นี่สัก วาหนึ่งก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กระชับเข้าไปเอง เออเดี๋ยวมันกระชับใกล้ขึ้นเอง
หากุญแจไม่เจอ
กุญแจอยู่นี่
เรามีแดงมียัน
มียันแดง ว้ายป้าไทยบ้าน
ทำให้ผมหน่อย เดี๋ยวมันจะดึก
ว้าย ผมกำลังจะวิ่งไปดู
แขนข้างเนี้ยมันเดี้ยงแล้ว
อ๋อเดี้ยงแล้วเหรอ
ฟาดข้าวจนเดี้ยง
โอ้
มีแรง
น่าน่าเห็นใจ เออน่าเห็นใจป้าไทยบ้านคือฟาดข้าวนี่แหละเขาบอกว่าอย่าฟาด
เออใครอยาก
สองคนก็แม่บุญถินมี
อย่าฟาด
เอาจนแบบเสร็จแล้วเลยขึ้นลาน
อืมอย่าฟาด
อยากเป็นอยากเป็นสายฟาดต้องระวัง
อืมอย่าเป็นสายฟาด
สลับกัน
เก็บข้าวใส่กระสอบเก็บแม่เก็บหมดทุกอย่าง ไปเก็บไปถึงแล้ว
โอ้ยมันสูงนี้ต้องล้มไว้ มันสูงนี้ต้องนอน ถ้าไม่นอนมันเสียหาย
มันสูงมันต้องได้นอน
เออมันสูงเกิน
คนออกตอนนี้ถึงแล้ว
ก็ไปดูกล้องก่อนก็ได้ที่สอน
ครับผม
พอคนมัน
พอ
เราก็ถอยออกมา
ใช่ครับ นะ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้เรายูทูบเบอร์นะฮะพลังมดของเราด้วยแล้วกันนะ เอฟ ซี นะฮะ
ไม่ไม่ตั้งไว้
มันตั้งไม่ได้มันมันยาวพี่
มันล้ม
มันล้ม
อ่าถ้า นี่อ่ะ เนี่ย โอ้มันล้ม
ตอนนี้ก็เริ่มมืดค่ำนะ เอฟ ซี
มันสูงมันสูงแล้วมันล้ม เพราะว่าที่มันไม่เสมอ
เอาเอา
อ่ะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวมันจะเหลืองสวยงาม
ตอนนี้ก็มืดค่ำนะ เอฟ ซี แสงอาจจะไม่เห็นแล้วนะ
บนรถ
ผู้ใดคนมาผู้ใดคนมา
ครับ ครับ
คนไทยบ้านนอกเออหนุ่มรอ ลมหนาวพัดแรงหอมดอก
ไปเบิ้งเลยไปเบิ้งเลยบ้านเจ้าของฮะ ไปเบิ้ง ก็ไปดูดิเขาทำอะไรนั่นน่ะบ้านตัวเองน่ะ ก็ไปดูก็ไปจะเอาให้เขาทำยังไงก็ไปดู
วันนั้นห่วง
ก็ตอนนี้ ขยับเข้ามาใกล้แล้วนะครับ
ครับผมเนาะ โอ้ไม่ใช่สวยไม่ใช่สวยเฮ็ดเวียกโอ้ยมาเด้อคนเอ้ยพี่น้อง
ไม่ใช่สวย
ไม่ใช่สวยโอ้โหเจ้าเฮ็ดเวียก
เออมาตลอด อันเฮ็ดเวียกมากกว่าคนอื่น <laughs> ทำกับข้าวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าสิไปไหน
ขยับอีก
โอ้โหโอ้ไม่ใช่สวยเฮ็ดเวียกมาถูกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อไม่ใช่สวยเฮ็ดเวียก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เครื่องตัวมันเดือดของเออเราจะบอกไปทัวร์
ก็ลงอีกมุมหนึ่งนะครับ ใกล้ละ
อีกมุมนึงก็จะเสร็จแล้ว
แล้วคนไม่เฮ็ดเวียกนี่เป็นใครวะโมสาวมนใครที่ไม่เฮ็ดเวียกวะนี่นี่
เจ้าจะบอกใส่ไล่ของมันนั่นไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าเดี๋ยวไปดูที่คลิปอ่าของแม่ใหญ่ของแม่ใหญ่นะของของแม่ใหญ่สวยนะเออมีค่อยเฮ็ดเวียกอยู่
สวัสดีครับน้องจ่าเอ็ม เฮ็ดเวียก
เดี๋ยวกล้องลุงพันธุ์ขยับมาใกล้ๆหน่อยนะ
ซี่แล้วโอ้ซี่มือแล้วยาย บัดนี้เจ้าเด้บัดนี้บัดนี้เจ้าเด้บัดนี้
เบิ่งด้วย เอฟ ซี เขายังปากแปรใส่ลายข่อย เอฟ ซี
เบิ่งเบิดมือครับเบิดมือครับเบิดมือว่าได้เฮ็ดนี่แหละมาแต่มันเฮ็ดจับยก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 เลยครับ เอฟ ซี
ทั่วไปคอมเมนต์ลงช่องเขายังปากแปร
เป็นพยานให้อันเฮ็ดกับเขาวให้สร้างเด้อ
เออ
น้องมน
พวกเจ้าคือมีคนเขาขังใช่วะ
น่ะ
ถ้าได้ยิงดาด้า
ฮะ
ได้ยิงดาด้าเจ้าเขาขังไปได้ไหม
เอาข่อยเห็นเจ้าว่าวอยู่เนาะข่อยก็เห็นเจ้าไหมทั้ง
โอ้ยอันนี้การจี้หน้าอะไรถังก็เหม็นนะดอกเอามากระจี้กูดังต้องเอาดังหนีก่อนนะ
เจ้าเขาขังไปบ่
เข้าข้างอะไร
เข้าข้างเหรอ
จี้ก็ไม่มองประโยชน์มาเลย ต้องเอาหน้าหนี
ทางเขายังสอกกลับ
มาแล้วทางนี้
นะครับผม
ไปตรงๆเลยดิ
อันนี้คอยคอยคอยถ่ายคลิปเดี๋ยวเบิ้งพวกเจ้าเฮ็ดงานนี่นะครับบรรดาสวนี่สวนี่คือส่วนมากกัน
ดูให้ให้กำลังใจสว
จักสิว่าเขาทางจังยังแล้ว อัน
ไม่ได้คอยถึงให้เด้แม่
บอกเจ้าถึงให้แล้วก็แม่ว่าแม่จะเฮ็ดเวียกแล้วบ่
<laughs>
บ่เคยถามจังคือว่าแม่จะกินหยังอะนะ
อย่าอย่าไปฟังไอ้พิษมาก
ครับน้องจาจ๋า
เอาไปแล้วนายนายนายหมอง
อ่ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เดินหน้าเดินหน้า เดี๋ยวไปขนดาวเรืองกันต่อนะครับ
ไม่เห็นหน้าสวเลยนะครับผมสวไม่ไปไปเยี่ยมไปยามเลยนะครับ ก็เลยมาแกล้งสวนะครับ
สวต้องรอให้แดดร่มลมตก
ลุงพันธุ์ก็ขยับนะฮะรถนะฮะอีกรอบหนึง
ออกจากโฮมมันบ่
ใช่
ไม่
ตีสามอ่ะ
เวลาลุงบอกว่าทำงาน
เดี๋ยวเราไปขนลงตรงมุมนี้นะ
พักแล้วก็ค่ำๆค่อยทำอีก
สวสวมาทำงานตั้งแต่ตีสาม
ก็เป็นบ้า มาอย่างมาตายยังนะเศร้าเนี่ย
เอาเก้าโมงก่อนก็แล้วเวียก
โอ้
คิดดู
จากเก้าโมงไปหาบ่ายสามก่อนพักแหละ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดตั้งแต่นี่ไลฟ์สดตั้งแต่ตีสามยันแปดโมงได้กี่รอบ
ไม่ใช่ก็คือช่วงนี้เราก็
อ๋อ
เราก็ทำคลิปซะ
อ๋อ
อีกจากเก้าโมงถึงบ่ายสามก็ให้อาทิตย์ทำคลิปซะ
อ๋อ
มันก็ไม่ตีกันเห็นไหม
เออให้เขาทำดันได้ได้สามคลิปเอง
เอาช่างเหอะ
เอ็นเอ็นคลิปไปสามคลิปมาเบิดมือไหม
สามคลิปก็สามหมื่นดิ มุกไปร้อยคลิปไปได้เท่าไหร่พันเดียว
ไอ้ยพูดน่าสงสาร
เราเป็นอย่างนี้โจรแดะ ครับผมจะลืมนะครับ ผมฝากให้กำลังใจสวทุกผู้ทุกคนนะครับผม
มา
หยอกกันเล่นสนุกสนานนะครับ ผมอย่าเอาคอยไปให้อีกเด้อ เอฟ ซี เด้อ
มาเยอะ
คอยก็เบ้าหยอกผู้เฒ่า
มาต่อคิวเร็วต่อคิวเร็ว
คอยกระถามเพิ่นกันแบบ
ต่อคิวเร็ว
คอยกระถามเบ้าเบ้าเบ้าก็เบ้าถามผู้เฒ่ากันผู้เฒ่าเจ้าเครียดให้คอยบ่ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นี่เจ้าเครียดให้คอยบ่เขาบอกเจ้า
เอาจะว่าย่ำไหนเขาก็เป็นหนุนเมื่อ
นี่บ่
จะว่าแล้วบอก
ไหน
มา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 
เฮ็ดเบียกเฮ็ดเบียกเฮ็ดเบียกโอ้ย
แดงมา
ครับ เอาแล้วมันไกลเกินอยู่เนี่ย มาต่อคิวให้หน่อยเร็ว
วางกล้องวางกล้อง
เข้าคิวเร็ว
ใครจะลงขี้แฉะเนาะ
มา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 
เอามามามาเราลงมา
ลงคลิปลงคลิปมันซ่าอัดยาวโหลด
คนเยอะแยะหายไปไหนหมดแล้ว
ขออภัยนะคะ
นี่คือกล้อง
กินแหละ
คุณนี่ว่ะ ถอยไฟให้หน่อยรวมๆกันนะ
กล้องดูอ่ะ
เอาแล้วคุณพี่สาวอยู่นู่น
คุณสมใจขอบคุณค่ะ มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี แต่ว่า มีไฟอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณวสันต์ขอบคุณค่ะ คุณเพนขอบคุณค่ะ
รอบนี้ใกล้จะรอบนะครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ให้กำลังใจนะครับ
งามขนาดเดี๋ยววันงานนี่บานหมดอะ เที่ยงเลยเหรอ ที่บ้านแอดไทยเยอะ
ต้องหาคนดัง ไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะ ข้าวกองนั้นเหมาคนเดียวเลยใช่ไหมเหมาสองคนนะ
พรุ่งนี้ค่อยมาปลูก เนาะ เป็นดินแบบนี้มันอยู่
ใช่
ฟาดน้ำกันได้ไหม
อ่า คนเที่ยงน่าจะเป็นเราใช่ไหม เออ
เออ มีคนช่วยหน่อย ผู้เฒ่าปวดหลัง
ไอ้แม่นี่ใช่กล้องแม่นี่ป่ะเนี่ย
ใช่ดิ
สามอันเลยนะ
อ่าเอาให้มัน
หนูคิดว่าของไทยมันนอก
ของของฉันนั่นแหละก็มันถ้ามันเต็มมันเกินแล้วก็ลงด้วยแล้วก็ขึ้นใหม่ไปเลย
เราคลิปก็พอแล้ว
กล้องให้เราทำงานเราก็ทำอยู่เนาะ
นะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ nukkyfamily บ่าวศรสตอรี่ครับ สวัสดีครับ
เขาส่งมาเร็ว